กินแบบเพียวๆก่อน original ก่อนนะคะคุยค่ะ สายคุย อืม ไปค่ะคำนี้เพื่อ เอฟ ซี ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สปอยชาแนล ค่ะ อ่ะวันนี้ปอยพามากินหมู เมี่ยงหมูค่ะ เมี่ยงหมูสามชั้น น้ำจิ้มจะบอกว่าเด็ดเด็ดดวงมากจ้า นี่จ้าอยู่ในเครื่องปั้นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะปอยเฮ็ดเยอะมากเลยนะคะ โคตรเด็ดอะ เทไปพร้อมๆกันเลยค่ะ น้ำจิ้มถั่วนะคะ เปรี้ยวหวานเค็มสามรสแซ่บมาก โอ้ยเต็มถ้วยเลย เต็มถ้วยเลยถั่วเยอะมาก เอาแบบว่ามันๆเลย ปอยบ่มักบ่มักใส่ถั่วตัด <laughs> ปอยมักใส่ถั่วลิสงขั่ว อืม แซ่บมากน้ำจิ้มแซ่บมาก พี่น้องคะ ทุกคน อือหือ แล้วก็มี เส้นหมี่ค่ะ เส้นหมี่อยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ข้างล่างค่ะ มันใส่ไม่ได้มันเต็ม ถาดปอยเต็มนะ นี่น้ำปอยใส่ไปให้เห็นจักหน่อยตรงนี้ นี่ มันสีแดง งามๆเนาะ ผักกระปิดบังใบหน้า อ่ะ นี่ค่ะ อืม มาเด้อมาแซ่บๆน้ำปอย แซ่บอีหลีเมนูนี่แซ่บมาก ปอยซิมน้ำจิ้มเราคือแบบ มันหิวแหละ แล้วก็มีนี่ค่ะ เป็นน้ำซุป ที่ปอยต้มหมูค่ะ หมูมันต้มแล้วปอยกับใส่รสดี ใส่ซีอิ๊ว ใส่อัน น้ำมะเทียมดองนิดนึงให้มันเป็นน้ำซุปค่ะ สดห่อนๆค่ะ แซ่บ อืม อืม แซ่บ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  แต่ก่อนที่สิไปกินนะคะ นี่ค่ะ ปอยกินตัวนี้ก่อนค่ะ สิกินก้อนหรือว่าสิชงไว้ก็ได้นะคะ แต่ว่าน้ำจิ้มปอยเมื่อเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเด็ดแล้วก็เผ็ดแซ่บซวงถึงซวงมากเลยนะคะปอยก็เลยสิมาชง อันนี้เป็นเป็นเหมือนเป็นชานมนะคะ เป็นชานมที่กินแล้วบ่อ้วน นี่ปอยชงใช้ขวดแบบนี้ มันวางข้างเทิงก็ได้ <laughs> วางข้างล่างแล้วกัน ชงใส่ขวดนะคะ นี่ซองก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้แนะนำเลยนะคะ ปอยแนะนำเลย ถ้าอยากกินก็ไปสั่งซื้อได้ที่เพจนี้เลยค่ะ ติ๊งติ๊งติ๊ง ตัวนี้กินเพื่ออีหยังกินเพื่อให้มันขับถ่ายคล่องขับถ่ายสะดวกนะคะ แล้วก็เป็นตัวควบคุมน้ำหนัก ใครที่กำลังควบคุมน้ำหนักอยู่นะคะตัวนี้ค่ะซอยได้ดีมากนะคะปอยกินนี่สิเปิดกล่องละเห็นปะ กล่องหนึ่งมันมีสิบสองอ่ะ ปอยก็ใส่ในนี่แล้วก็ใส่น้ำเย็นค่ะน้ำเย็นๆเลยค่ะ ปอยมากกินเพราะว่ามันหอมมากนะคะ ตัวเนี่ยมันเป็นชาเกรดพรีเมียมจากไต้หวันแท้เลยนะคะชาแท้ ชาแท้มันสิหอมมากถ้าใครเป็นแบบสาวกชานมไข่มุกนี่สิแบบสิลู่เลยกินแล้วสิลู่เลยนะคะนี่พอใส่น้ำประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยว ลิงก์นะคะการสั่งซื้อเดี๋ยวปอยจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะคะ อยากกินก็เข้าไปสั่งซื้อแล้วก็นะคะ ปอยนะคะมี เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นของขวัญให้กับ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่เบิ้งช่องปอยนะคะ ใครที่สั่งซื้อนะคะเข้าไปที่เพจนะคะแล้วบอกว่ามาจากช่อง spoy channel นะคะเขาจะส่งให้ฟรีค่ะไม่เสียค่าจัดส่งสักบาทเลยนะคะ ลองเข้าไปเบิ้งนะคะปอยปอยมากอ่ะปอยว่ามันมันแซ่บอ่ะมันมันนัวค่ะ แห้งกินแห้งแซ่บนะคะ มีรสหวานนิดนึง สำหรับคนที่ชอบกิน อะไรแล้วแบบเขาเอิ้นว่าใส่ตัน คือปอยกินแล้วใส่ตันก็ต้องมีตัวซอยค่ะ มันมีคอลลาเจนด้วยนะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะเข้าไปสั่งเลยจ้า อ่ะนี่หมูค่ะสามชั้นค่ะ กินแบบเพียวๆก่อน original ก่อนนะคุยค่ะ สายคุย อืม เด้ง แซ่บแซ่บแซ่บ น้ำจิ้มบอยมื้อนี้คือแบบ วางค่ะ เสียดายเนาะแซ่บผู้เดียว อยากให้มีคนมาแซ่บน้ำเซรู้ว่า รสชาติมันแบบว่า แซ่บถึงซวงมาก นี่ค่ะ ตักเลยค่ะมากลายตักลายค่ะ โอ้ยเต็มซอสเลยน้ำจิ้ม แซ่บครับ มาค่ะคำบางใหญ่เลยค่ะ ผัก ผักแพ้วค่ะ มีผักแพรว มีต้นหอมผักชีค่ะ มีโหระพา มีสะระแหน่ผักกะลาค่ะ ม่วนเลย เมนูมื้อนี้ถือใจปอยค่ะโอ้ย น้องสิให้เบิ่งว่า เป็นสามสั้น น้องสิให้เบิ่งว่าเป็นสามสั้นจาก ซี พี นะคะ ซึ่ง ของ ซี พี นี่คือเกรดแบบ อย่างดีค่ะ สามชั้นก็คือแบบสามชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นเลยนะคะ นี่ ปอยซื้อมาเป็นก้อนนะคะ แล้วปอยกลับมาต้มเป็นก้อนเลย แล้วปอยก็หั่น น้ำจิ้มค่ะ ผัก <coughs> อย่างอื่นไม่ค่อยห่าวใส่ที่หลัง <laughs> โอ้ยคือคำใหญ่ค่ะ ไปค่ะ คำนี้เพื่อ เอฟ ซี ทุกคนค่ะ ผักชี อืม น้ำจิ้มสุดยอดเลยอะ อืม ผักชีค่ะ ม้วนแบบนี้เลย สลัด <coughs> อืมแซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บแบบโอ้บางตอน ดูขนาดตอนนะคะ วางค่ะ ไปค่ะ อืม อืมแซ่บ มันกับผักแพงเข้ากัน น้ำซุปค่ะ สมัคร จะเบอร์เวอร์ น้ำจิ้มกับเวอร์วางแห้ง อ่ะค่ะบัวค่ะ มา แซ่บๆน้ำปอยเดิน คนที่เบิ่งอยู่ก็ได้ ตื่นมาตอนเช้านี้ต้องรีบจัดเลยนะคะไปค่ะ ที่มาเห็นเมื่อไหร่เลยเนี่ย อ่าแล้วก็ เริ่มเผ็ดแล้วน้ำจิ้มแซ่บมาก อันนี้ช่วยได้ค่ะไอริน ว้าว มาค่ะ คำต่อไปหมูค่ะวางค่ะ เส้นค่ะ ปอยไม่ค่อยกินเส้นลายดอก นี่ค่ะ น้ำจิ้มค่ะ ความซีดเริ่มมาแล้วค่ะ อืม อืม ค่ะ ห่าวใส่ห่าวใส่ผัก ผักชี ใครที่ เบิ่งอยู่แล้วแบบกินผักบ่ค่อยได้นะคะก็ลองพยายาม หัดกินทีละหน่อย ทีละเล็กทีละน้อยไปเรื่อยๆนะคะผักมีประโยชน์ต่อร่างกาย คำใหญ่อีกแล้ว คำใหญ่อีกแล้วคำใหญ่อีกแล้ว ปอยนะ <coughs> กินผักเป็นย้อน พ่อเป็นคนมักกินผักคือบ่เนี่ยแหละมีอย่างก็ห้าวใส่ปากเบิดก็เห็นเรามาแต่น้อยเนาะมีผักอย่างแปลกๆผักแปลกๆผักบ้านเฮาอะค่ะ แฮ่งมัก กินก็กินตามแล้ว ก็เลยมากินผัก อุ้ย มันใหญ่โพดเอาเนื้อออกก่อน กินแต่มัน <laughs> สายมัน อืม อืม ค่ะ น้ำซุปค่ะ อืม มันค่ะ มันนี่คือเป็นโตอ้วนเลยค่ะ กินยังไงไม่ให้อ้วน ต้องมีตัวช่วยค่ะ ต้องมีตัวช่วย แล้วก็ออกกำลังกายด้วยนะคะ มันกินกินกินอย่างเดียวนี่คืออ้วนแน่นอน อืม โอ้ย มาจ้ามาจ้า ใส่นี่ก่อน ใส่เส้นก่อน ผักที่เสือก เขาเสร็จแล้วเนี่ย อืม <laughs> ไอ้เปิดกินประมาณตอนสองทุ่ม กินแล้วก็นอนบรรยากาศดีมาก ฝนตกเบิดมือค่ะอยู่ไทยค่ะ ถ้าอยู่ต่างประเทศอ่ะ ต้องอิจฉาแล้วค่ะช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบฝนตกลิ้นๆฝนตกปล่อยๆเบิดมือ นอนหลับสบายห่มผ้า วันอาทิตย์พร้อมอืม อืม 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 ใช่ไหม อืม คุย เนี่ยค่ะ อืม มันกินจะแห้งแสบไปเรื่อย ผักก็คุยใส่ปากไปเรื่อยค่ะ มันเพลินค่ะมันแสบ อืม อืม สุดยอดเลยเลย มันสีแน่นๆแล้วนะคะขนาดนี้ ไอรินค่ะ ไม่ต้องรู้สึกผิดเวลากินของหนักๆแบบนี้ เพราะเรามีตัวช่วย มันมันหอมมากเลยนะคะใครที่มากกินชานมไข่มุกเราเราแบบย่านอ้วนอ่ะ ต้องลอง น้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์เกลี้ยงว่ะ แซ่บมาก กล่องนี้ อ่ะ มีขายทั้งใน Shopee และก็ Lazada นะคะ อ่ะ อันนี้ปอยแนบรูปให้เบิงเผื่อแบบอยากจะแคปไปแล้วก็เอาเหมือนพี่ปอยหนึ่งกล่องค่ะสินะคะส่งฟรีเลยสำหรับลูกค้า เอฟ ซี ช่อง spoy channel นะคะ อืม เผ็ดมากค่ะ ขอน้ำเปล่าหน่อย อืมแซ่บมาก นี่ น้ำจิ้มถั่ว เหลือนิดนึง <laughs> อิ่มแน่น เผ็ด วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปช่องปอยนะคะปอยอ่ะไม่ได้หายไปไหนนะคะ แค่ปอยว่าค่อยมีเวลาบางครั้งปอยก็มาติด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 กันวันเว้นวันสินะคะแต่บางครั้งปอยก็หายไปสามสี่มือบางครั้ง เอฟ ซี ก็ทักมาในเฟซส่วนตัวเลยพี่ปอยหายไปไหนอีกแล้ว <laughs> ก็คือไม่ได้หายนะคะ มาแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ติดตามช่องปอยนะ เข้าไปติดตามไปกด subscribe นะคะ สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากปอยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้ปอยเลยนะคะมื้อนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ